เยาวชนตื่นรู้สู้โกง
ดีนะคะนักเรียนชั้นป .6 ทุกคนวันนี้เป็นการเปิดภาคเรียนที่ 1 2000ปีการศึกษา 2566 นะคะวันนี้คุณครูก็เลยอยากเลือกหัวหน้าห้องคนใหม่นะคะ เดี๋ยวจะให้เลือกตัวแทนหรือว่าใครอยากสมัคร2คนหรือว่า3คน4คนดีใครก็ได้ค่ะ2คนออกมาค่ะ เขียนชื่อตัวเองเลยลูกเขียนชื่อแยกเป็นเบอร์1กับเบอร์2นะคะเลือกเราจะเลือกหัวหน้าห้องกันดีไหมดีไหมคะ
ดีค่ะ
เพื่อนคิดไป คนแรกก็เป็นเบอร์1นะคะคนที่2เป็นเบอร์2ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปริตาชัยเพชรหมายเลข1นะคะนโยบายของหนูก็คือหนูอดีตหัวหน้าเก่าจะเอาข้อบกพร่องของเทอมที่แล้วมาปรับปรุงให้ดีกว่าเดิมค่ะ ขอบคุณค่ะ
เย้ เบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งสวัสดีครับ ผมชื่อเกณครับ เบอร์สองถ้าเลือกผม ห้องจะสะอาด ผมจะเป็นหัวหน้าห้องที่ดีครับ ผมครับ
โอเคนะคะเดี๋ยวเพื่อน บอกไปแล้วว่าเบอร์1เบอร์2เนี่ยเขามีอะไรดีนะคะว่าเราจะเลือกหัวหน้าห้องเนี่ยเราจะเลือกใครเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาไปตัดสินใจเดี๋ยวคาบหน้าเราจะมาเลือกหัวหน้าห้องกันนะคะโอเคไหมคะ
โอเคค่ะ
นะคะวันคาบนี้นะคะเป็นคาบที่เราจะเลือกหัวหน้าห้องแล้วนะคะเดี๋ยวหัวหน้าห้องที่เราเลือกไว้มี2คนใช่ไหมที่เพื่อนสมัครไว้นะคะเอาเชิญค่ะหมายเลข1มะปรางเอาปรบมือมะปรางหน่อย หมายเลข2แทนค่ะ ทีนี้เราจะคุณครูนะคะจะให้นักเรียนใช้สิทธิ์ของตัวเองนะคะในการเลือกเพื่อน1คนมาเป็นหัวหน้าห้องนะคะใช้สิทธิ์ของตัวเองแค่1เสียงเท่านั้นนะคะแล้วก็เราจะส่งเสริมการเป็นประชาธิปไตยโดยการเลือกใครมีคะแนนมากสุดจะเป็นฝ่ายชนะแล้วก็เป็นหัวหน้าห้องของป.6 โอเคไหมคะ โอเคค่ะทีนี้จะให้ใช้สิทธิ์โดยการยกมือนะคะทีนี้ใครเลือกหมายเลข1ค่ะมะปราง มีทั้งหมด3คะแนนค่ะเอาปรบมือค่ะ 3คะแนนเอาจริงๆนะคะ ใครเลือกแคนหมายเลข2ค่ะยกมือเลยค่ะ เอานะค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ เอาเขียนเลยลูก แล้วก็ให้สองคนนี้ใช้สิทธิ์ของตัวเองเลือกเลยค่ะ โอเคนะคะสิ้นสุดการเลือกหัวหน้าห้องทีนี้เรามานับคะแนนกันนะคะ เบอร์1มีกี่คะแนนลูก1 2 3 4คะแนนนะคะ เบอร์2 1 2 3 4 5 6 7 8 9คะแนนนะคะ ทีนี้โอเคสรุปเป็นมตินะคะว่าคนที่ได้คะแนนเยอะจะเป็นหัวหน้าห้องสรุปก็คือใครเป็นหัวหน้าห้องคะ แคนเอาตรงนี้แคนหน่อย โอเคนะคะเมื่อกี้เราเป็นมติแล้วว่าเราได้เบอร์2ใช่ไหมก็คือได้แคนเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมคะทีนี้แต่คุณครูไปเจอของดีมานะคะก็คืออะไรครูเห็นแคน ใจดีนะคะเอาขนมแล้วก็เงินให้เพื่อนในห้องใช่ไหมคะ จริงไหม ครูไม่ได้พูด เฉยๆคุณครูมีหลักฐานนะคะ ด้วยความบังเอิญที่คุณครูมาเจอพอดีนะคะ แป๊บนึงนะคะ นะ ไม่น่าเชื่อว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะกับห้องป.6 เนี่ยค่ะ
รู้ คนเราต้องเลือกเราเลือกแจกต้องแจกเบียร์เอาไหม รอนเบียร์เอาต่อเตี้ยวต่อเตี้ยว
ไปไปไป
อ๋อ อ๋อนุ่มนุ่มนุ่ม
ไม่เอา ไปไป สวยจังเดี๋ยวพี่ไปจ่ายไป
เนี่ยทุกคน
เออเดี๋ยวเปิดรอบไปพวกเราเดี๋ยวเปิดรอบไป
เออต้องนะ
เอา
โอเค
นะคะทีนี้ การที่เราจะเลือกใครหรือเลือกอะไรก็แล้วแต่นะคะ เราควรทำแบบนี้ไหมลูก
ไม่
ควรไหมคะ
ไม่
อ้าวคุณครูถามมาปรางควรไหมคะ แคน นะคะเขาให้สิทธิ์เราก็ควรตัดสิน เองอย่าให้คนอื่นมาใช้ อำนาจในการบังคับสิทธิ์ของเราในการเลือกคนใครคนคนหนึ่งนะคะมาเป็นผู้นำให้เรานี่ คือตัวอย่างเล็กๆที่เป็นอะไรนะเรามาเลือกแค่หัวหน้าห้องเนี่ยเป็นแค่อยู่ในสี่เหลี่ยมอยู่ในห้องป.6 แค่ไม่กี่คน แต่ถ้าเราไปเลือกสภานักเรียนเลือก ที่มันสูงขึ้น เธอคิดว่าถ้ามีคนแบบนี้อยู่ในสังคมเป็นไงคะ เป็นไงดีไหม
ไม่
ก็คืออย่าโกงนะคะ อย่าเป็นคนที่โกง ต้องเป็นคนที่ซื่อสัตย์และก็บริสุทธิ์ ถ้าเราเก่งจริงเพื่อนก็จะเลือกเรานะคะนะเอาแคนต่อไปนี้ครูจะให้แคนสำนึกผิด หรือว่ามีอะไรจะพูดกับคุณครูไหมคะ
ผมขอโทษครับผมจะไม่ทำอีกแล้วครับ
คนอื่นให้อภัยเพื่อนไหมลูก
ไม่ค่ะ
ให้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เอาปรบมือให้ทั้งสองคนหน่อยค่ะ ทีนี้เราจะไม่ส่งเสริมการโกงนะคะ รู้ ตื่น สู้โกงนะคะ ไม่โกง
เยาวชนตื่นรู้สู้โกง